ราชกิจจานุเบกษาออกแล้วนะคะว่าห้ามใช้คำค่ะที่มีผลต่อการลดน้ำหนักแล้วก็ลดความอ้วน อุตอและ UltraMe อาหารควบคุมและลดน้ำหนักเขียนบนกล่องได้เลย แบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ ใจร่มๆกับคุณผู้ชม โอเคค่ะ ตามประกาศก็เขียนไว้นะคะว่าห้ามมีข้อความที่สื่อหรือแสดงให้เห็นว่ามีผลต่อการลดน้ำหนักแล้วก็ลดความอ้วนนะคะ เว้นแต่กรณีอาหารตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข อาหารสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กินอะไรนะคะ เอาอะไรเข้าปากเนี่ยมันก็ต้องปลอดภัยกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น UltraMe ที่สามารถเขียนบนกล่องได้เลยค่ะว่าเป็นอาหารควบคุมและลดน้ำหนักได้ เป็น meal replacement สัญชาติไทยที่แรกในประเทศไทยค่ะ กินปลอดภัย ขายสะดวกใจ ได้มาตรฐานโลก หมดยุคผอมด้วยยาลดละอองกันแล้วค่ะ ตอนนี้มันยุคของสารอาหารครบ5หมู่ที่กินแล้วก็หุ่นดีได้เหมือนกัน